การเลือกตั้งเพิ่งจะผ่านไปแบบสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการเปิดเผยนะคะถึงผลการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ โดยมีการรายงานผลนะคะว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณ 39 ล้านกว่าคน จากผู้ที่สามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณ 52 ล้านกว่าคนนะคะโดยพรรคก้าวไกลค่ะก็ได้สสแบบแบ่งเขต 113 ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีคะแนนบัญชีรายชื่อ 14 ล้านกว่าคะแนนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ค่ะในรอบ 4 ปี ที่ต้องบอกเลยว่าประชาชนต่างตื่นตัวค่ะ แล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศนะคะ รวมถึงคนในวงการบันเทิงก็ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างมากมาย ล่าสุดค่ะก็ถือว่าเป็นควันหลงนะคะ หลังวันเลือกตั้งค่ะที่ทางด้านแอฟทักษอรเนี่ยก็มีการแชร์สตอรี่ใน Instagram ค่ะ ได้ระบุข้อความเอาไว้นะคะว่า กลัวอยู่พรรคเดียว พรรคความแร้ แพ้ความรักค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยอดกรี๊ดไม่ได้จริงๆ จนมีการพูดแซวกันนะคะว่าแฟนคลับว่ายังไงกับการโพสต์แบบนี้ของสาวแอฟทักษอรค่ะคุณผู้ชม